ครับสวัสดีนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่หม่องเก่าคือเก่าแหละครับ ผมสิพามายิง เป้าคือเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นปืนอารมณ์แปดมิลนะครับมื้อนี้เป็น ปืน PCP ลูกเบอร์สองนะครับ ครับ ผมสิมายิงขวด นมเปรี้ยวนะครับ
Okay.
ที่สำคัญครับมื้อนี้ผมมีลูกเดียวครับ นี่แหละครับลูกปืนเหลือลูกเดียว ผมสิยิงในระยะสี่สิบเก้านะครับ ไปครับ ย่างไป นับเก้าพร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่ สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ด เอาสี่สองครับ นี่ครับ คุณครับ หมองยิ่งกับยู กงม่วงแล้วครับ นะครับ เหลือกระสุนอยู่ลูกเดียวนะครับปืนลูกปืนลูกเดียวครับ ไปเบิ่งกันครับมันสิโดนบ่ครับ
Okay.
ผมสิตั้งกล้องไว้นี่ก่อนนะครับ ไปครับไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวผมสิย่างไปยิงปืนกันครับ